อ่ะสวัสดีครับ มี เอฟ ซี ผมถามมาว่า หามิ้มยังไงนะครับ ถามผมว่าผมหามิ้มยังไงครับผม ผมจะหาตามชายคลองครับผม เนี่ยครับผม
บุหรี่พ่อ
ชายคลอง ผมจะหาอย่างนี้ทุกปีครับ มันจะอยู่ตามพุ่มหมกหมกชายคลองเลยครับผม หรือไม่งั้นก็ขอบสระขอบบ่อนะครับ เลยขับรถมามาเจอรังนี้ครับผม เบลเลอร์เลย ตีมาสองรัง เขตนู้นน้ำไม่สวยนะครับ แล้วมาเขตนี้นะครับ ชายคลองเหมือนกัน นี่ครับผม ใหญ่ เดี๋ยวมาลุ้นน้ำครับผม แบบเขาเผาฟางเยอะด้วยครับผม ไป ขอ ตีครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ผมคนนี้มากครับผม ให้กำลังใจผมตลอดนะครับ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ที่เป็นกำลังใจผมมาเสมอครับผม ไปเดี๋ยวขอตีมิมรังนี้แป๊บครับ
สวยพ่อ
สวยใช่ไหม
เนี่ยนะดูสิ
อ่านู่นครับผมขาวโบ๊ะเลย ไปครับรังใหญ่ครับผม
ตัวอ่อนซะเลย
อ่ะล่อหลังมือไปหนึ่งที แสดงโดนควันบ่อยดุนะครับ หลังใหญ่หัวน้ำไม่มี เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปไว้ที่เก่านะครับ ไปแป๊บครับผมอ่าเอาไว้แล้วครับผมนู่นครับ ไปหาใหม่ครับอ่าเมื่อกี้รังใหญ่ไม่มีน้ำมาเจอพุ่มหมกครับผม ชายคลองนี่แน่เนี่ยผมถึงว่าว่าหามิ้มหาตามชายคลองเราไม่เหนื่อยครับผม ไม่ต้องขึ้นตามพุ่มเนี่ยชายคลองจริงๆไม่โกหกครับผม ไปเดี๋ยวขอดูก่อนครับ น้ำจะมีป่ะอาจจะมีครับเข้าพุ่มหมกเพราะไม่ได้รับควันอะไรเลยไปครับอ่ะผมเป่าควันใส่แล้วจริงอย่างที่ผมว่าครับผม อันนี้หัวน้ำปิดตาขาวโบ๊ะสวยครับผม อย่างเมื่อกี้มันอยู่สูงคงรับควันเยอะนะครับ ไปเดี๋ยวขอตัดครับผม เรียบร้อยครับผมดูความงาม เพียบครับ สวยครับผม ไปหาใหม่ครับอ่าเนี่ยครับผม เป็นคลองแบบนี้นะครับ ยิ่งมีพุ่มไม้ยิ่งดีใหญ่นะครับ เนี่ยบ้านผมจะเรียกพุ่มกลางปลานะครับผมมีหมกก็มีน้ำเยอะนะครับ เพราะหนึ่งไม่รับลมหนาวสองไม่รับควันที่เขาจุดไฟกันนะครับผม อย่างเงี้ยอย่างรังเนี้ยครับผมเห็นไหมก็จุดไฟแต่ก็มีน้ำเพราะมันอยู่ต่ำนะครับ ไปหาใหม่ครับผมอ่ะมาที่ใหม่ครับผมชายคลองเหมือนเดิมนะครับ ไม่โกหก นะครับเรื่องจริงผมหามิ้มหาชายคลองอย่างเดียว นะครับ เลยมาเจอรังนี้ครับผม อยู่กับต้นยูคาครับ หัวน้ำเบลอเลย นี่ครับ
ของเขาใหญ่กว่า
หัวน้ำใหญ่ นะครับผม ไปเดี๋ยวขอ ซัดก่อนครับผมกล้องซูมไม่ได้
ไม่ได้เอาจากมะพร้าวมาเลย
ไปครับ
ทำไม
เอาเมื่อกี้โหนลงมา ขึ้นไปแล้วโหนลงมารู้จะหักซะแล้วโอ้ยใจเสียเลยครับผม นู่นมิมไปนู่นแล้วไปเดี๋ยวไปดูกันครับน้ำดีมากนะครับ นะ นี่ครับผมดูหัวน้ำครับ โหลง ไม่ได้โหแล้วขึ้นไปแต่แต่มัน ต้นมันอ่อนลงมาต้นมันเล็ก โหใจเสียเลยมือยังสั่นอยู่เลย รู้ว่าหักบ้งลงมา ไม่งั้นเจ็บสูงด้วย ไป หาใหม่ครับ อยู่ก็ทางเลยครับผม ก็ใช้คล้องอีกกันแน่ก็ที่นั่นนะครับผม หลังนี้สวยมากครับผมอาจจะเต็มแผ่นหรือไม่งั้นก็ถอด ไม่กี่วงนะครับ
เดี๋ยวตัด
สวยครับผม หัวน้ำใหญ่ นี่ครับผม ต่ำๆ ไป ขอลุยครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะใช้ใบไม้เป่าอีกครับผม เดี๋ยวให้แฟนถือกล้องครับไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา อ่ะ อันนี้เรื่องจริง ใบไม้
เธอต้องมาอยู่ข้างๆ จะได้เห็น
แค่นี้เองครับผมหด อ่าจริงครับผมถอด แค่นี้ก็ตัดได้แล้วครับ ไม่ต้องกลัว หน้านี้ไม่ดู เสร็จแล้ว สวยงามครับผมหัวน้ำ แจ่ม เนี่ยครับไม่ดู แต่โดนหลังมือมาบวมปีเลย <laughs> ก็อย่าไปเลียนแบบ ไป ไปครับ หาไม้สวยครับผม
ก็กรรไกรมันตัดให้หน่อย
อ่ะเดี๋ยวจะอธิบายฟังนะครับหามิม ชายคลอง ถ้ามีน้ำแบบนี้ นะครับ เราก็สังเกตพุ่ม อ่าสมมุติว่านู้นพุ่มไม่สมมุติเลยพุ่มจริงๆนะครับ เราเรามองอยู่ฝั่งคันนี้ใช่ไหมครับ หามิมอยู่ฝั่งนี้ เราก็ต้องมองไปฝั่งนู้นมั่ง อย่างนี้เรามองไม่เห็นว่ามันอยู่ยังไงเพราะช่วงนี้มันดูยากนะครับป่าไม้มันยังเขียวอยู่ เราก็สังเกตตัวเข้าตัวออกเอา นะครับผม สังเกตว่ามันมีเข้ามีออกไหม เราไม่ต้องไปเดินเอาหน้าไปทิ่มตามพุ่มขนาดนั้นครับผม เหนื่อยตายนะผมก็มาเจอนี่หลังครับผมเดี๋ยวจะ ตีนะครับลังน้อยนะครับ ลัง เขาเรียกว่าหอยโข่งเนาะ เดี๋ยวตีลังนี้เสร็จ จะออกมาให้ดูนะครับไปครับผม ออกแล้วครับผม พูดถึงมิมลังนี้ถ้าเป็นลังใหญ่ก็เป็นมิมเงินนะครับ สวยไปหัวน้ำ พอได้ครับผม ไปหาใหม่ครับ เมื่อกี้ผมเดินมาไม่เห็นนะครับผมถึงบอกให้สังเกตตัวเข้าตัวออก ผมไม่เห็นจริงๆผมเลยเห็นเห็นตัวมันบิน นะครับขนาดฝั่งนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูตัวเข้าตัวออกนู่นครับมิมอยู่นู่น อ่ะเดี๋ยวดูครับ มันจะมีตัวบินเข้าบินออกบินเข้าบินออกอยู่ นะครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆเลย ใหญ่ครับผม อ่าเนี่ยครับผมที่เห็นว่าบินเข้าบินออก ครับบอกจนหมดเปลือกเลยว่าผม ว่าหามิมยังไงนะครับ ตามชายคลอง ไปเดี๋ยวผมขอตีก่อนครับ อ่ะให้ดูความใหญ่ครับผม แล้วดูหัวน้ำครับ ปิดตาสวย นะครับ สวยงามไปขอตัดครับ อ่ะออกเสร็จแล้วครับผม <laughs> อีแหว่งแหว่งนี่คือเขาขยายลงไปไม่ได้เนาะคือติด <laughs> ป่ายขา เนาะใหญ่ครับผมเขาขยายได้นี่โอ้โหใหญ่ทำสองชั้นเลย ไปครับผมเดี๋ยวหาใหม่อีกที อ่ะลืมให้ดูหัวน้ำครับ เป็นไงครับ ปิดตาสวย ไปหาใหม่ครับจำอีพุ่มที่ผมชี้ให้ดูเมื่อกี้ได้ไหมครับผมที่บอกว่าให้ดูตัวเข้าตัวออก แต่ที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้มันไม่มีตัวเข้าตัวออกนะครับแต่มาเจอออกเยี่ยวออกขี้พอดีเลย นี่ครับผม น่ะของมันไม่แน่ไม่นอนครับผม ถ่ายให้ดูเมื่อกี้แต่ไม่มีตัวเข้าตัวออกเลย เพราะผมหักกลับ ก็มาเจอครับผมไปเดี๋ยวไปดูกันว่าใหญ่หรือเล็กนะครับไปครับ อ่ะผมสรุปว่าไม่ใช่ออกขี้ออกเยี่ยวนะครับผมเพิ่งย้ายมาครับผมนี่ครับ
แสดงว่าอีรังใหญ่
อ่ะไปครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม ไม่มีอะไรแล้ว เนาะบอกกันจนหมดเปลือกนะครับ ว่าหามิ้มยังไงนะครับผม ไปครับผม กลับบ้าน <laughs> ไปครับ สวัสดีครับผม